ก็คงจะเจ้าหน้าที่เป่าไม่ทันนะครับ ก็คงจะต้องหมุนเวียนนะครับอ้าวเบอร์ไหนที่
ใครใครที่ประสงค์นะคะ จะจะให้เป็นเงินหรือจำนวนมาก ๆนะคะ แจ้งที่คณะกรรมการได้เลยนะคะ
แจ้งมายอดเงินได้เลยนะครับ
ค่ะ
ผมว่าก็น่ามีเหมือนกันนะครับ
กรรมการจะเหมานะคะเหมาเลยนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ
ได้
แล้วทางกรรมการจะจะส่งรายการมาทางนี้ให้จะประชาสัมพันธ์ให้ค่ะ
อ่ามาแล้วนะครับ
ประชาสัมพันธ์
นี่เบอร์อะไรคะ
ท่านพันโทนพดลเบอร์สิบสี่หนึ่งร้อยลูกนะคะ
อ่าท่านมาโดนนพดลมอบไปเบอร์สิบสี่หนึ่งร้อยลูกครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
หนึ่งร้อยลูกค่ะ เบอร์สิบสี่นะคะเอ่อเด็กหญิงพิชยานาราพงศ์ค่ะ
หนึ่งร้อยลูกนะครับ สิบห้า
นะคะ พิชยานาราพงศ์นะคะ ชื่อรู้สึกจะเป็นชื่อน้องน้องไอซ์
อ๋อ
จะเป็นชื่อน้องน้องไอซ์ไม่แน่ใจ
อ่าสิบห้าครับ อ้าวสิบห้าโน่นอ้าว
ถูกแล้วเมื่อกี้เบอร์สิบสี่
ถ้าผมวางแล้วบอกเลยนะครับ โอ้โหความจริงเนี่ยอาท่านผู้เกียรติครับ เนี่ยเบอร์สิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยยังไม่มีลูกโป่งเลยครับท่านผู้เกียรติครับ สงสารหลานครับ อ๋อมีแล้วครับอยู่ข้างหลังผมแกล้งมองไม่เห็น มีไหมครับ
เจ้าหน้าที่ดูเบอร์ให้ตรง
นะครับ สายน้ำไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใครนะครับ
อ่ะเจ้าหน้าที่รับลูกโป่งดูให้ตรงนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะมีรายการคือหมายเลขแปดนะคะ ทีนี้ทางกรรมการต้องการทราบว่าใครเป็นคนมอบให้นะคะ หมายเลขแปดห้าสิบลูก หมายเลขเก้าห้าสิบลูก หมายเลขสิบเอ็ดห้าสิบลูก ถ้าเป็นท่านใดกรุณาแจ้งที่โต๊ะกรรมการด้วยนะคะ เราจะได้ลงรายการให้
อ้าว คุณลุงมอบอีกแล้ว
ถ้าถ้าไม่มีคนมาแจ้งรายการเราถือว่า ก็คือมาแจ้งไอ้ไอ้ไอ้ทราบไปแล้วอักษรนิดนึงค่ะ หมายเลขแปดห้าสิบลูก หมายเลขเก้าห้าสิบลูก และหมายเลขสิบเอ็ดห้าสิบลูก
ครับ เป็นผู้ประสงค์ไม่ออกนามหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ
ค่ะ เอ่อผู้ประสงค์ไม่ออกนามติดทองหลังพระ
ครับแต่เอาเงินไปแจ้งที่นู่นได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นคะแนนตรงโน้นนะครับขึ้นได้เลย
อ๋อผู้การสี่สามค่ะ ผู้การสี่สาม
อ๋อผู้การเขียวของเราครับ
ค่ะผู้การสี่สามนะคะ
คือท่านไม่อยากออกชื่อออกอากาศครับ
ค่ะ เอ่อท่านจะติดทองหลังพระ
ขอบพระคุณท่านมากครับ
นะคะท่านผู้การสี่สามนะคะ เบอร์แปดห้าสิบเบอร์เก้าห้าสิบเบอร์สิบเอ็ดห้าสิบ
ห้าสิบลูกนะครับ
ห้าสิบห้าห้าสิบลูกนะคะ ไม่ใช่ห้าสิบบาท
ห้าสิบลูกครับ
ห้าสิบลูกค่ะห้าสิบลูกเหลืออีกกี่นาทีคะ
อ่า คุณหนูคุณน้องยิ้มเลยครับ ยิ้มแบบยิ้มสยามให้เห็นฟันหน่อยครับช่างภาพจะบันทึกไว้
ไม่เป็นไร
เอาทีนี้หนิง
บอกเบอร์หกห้าสิบเบอร์สิบห้าห้าสิบ
รับรับข้างหลังได้เลยแล้วก็มา
เบอร์หกอีกห้าสิบเบอร์สิบห้าอีกห้าสิบลูกค่ะ
ให้ใคร
พี่จะได้ให้ใคร ที่โต๊ะกรรมการค่ะ
ให้ทีนี้คนที่อยู่ข้างหลังรับมาเลยจะได้เวียนลูกโป่งแล้ว
ฮะ
ตอนนี้
แล้วค่อยขึ้นมา
ตังเหรอ
ค่ะ พี่เลี้ยงข้างหลังรับลูกรับลูกโป่งแล้วก็ส่งให้ข้างล่างเลยนะคะ
อยู่นี่อยู่นี่บอกว่าอยู่นี่ตังแบงค์ร้อยมัน
อยู่นี่
พี่เลี้ยงรับลูกโป่งเลยค่ะ
ยิ้มก่อนยิ้ม
รับลูกโป่งแล้วก็เจ๊ข้างล่างเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาเอาไป เขาเก็บไม่ได้ ยิ้มก่อนซื้อลูกโป่งให้แล้วยิ้มก่อน
มีอีกไหมครับ
แอมจ๋า
กำลังใจมีอีกไหมคะ
แอมจ๋า
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีของท่านแล้วนะครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เพราะแรงเชียร์แรงใจแรงศรัทธาของบรรดาท่านผู้เกียรตินะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คุณหนูน้องนะครับ แล้วก็
ไม่ทำหมดหรือยังคะกำลังใจ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไม่เอาไปไหนนะครับ เข้าชมรมแม่บ้านจังหวัดปทุมธานีนะครับ
เรียบร้อยแล้ว พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงขึ้นมาประกบหลังต่อนะคะ
พี่เลี้ยงครับ
จะจะมีมาอีกนะคะ จะมีมาอีก
อ่าเดี๋ยวจะวนลูกโป่งไปอีก แต่ผมว่าถ้ารอบนี้แจ้งเป็นเงินก็ดีนะครับ ถ้าหากว่า
ค่ะ ถ้าแจ้งเป็นเงินจะจะสะดวก
จะสะดวกครับ แต่จะแจ้งเป็นลูกโป่งก็ได้ครับอ่าเพื่อต้องการภาพอ้าว
ค่ะทางนี้ก็จะใกล้ๆค่ะ
รับที่ผู้กองพิมานเลยนะครับ
เบอร์อะไรไม่ทราบครับผู้กองพิมาน
ผู้กองพิมานอ่าเดินไปรับลูกอ้าวชี้ให้ถูกนะหลานออกไปแล้วหลานเขินนี่ต้องไปซื้อมาให้นะเบอร์อะไรครับสิบเจ็ดไปลูกไป อ่า วันนี้ผู้กองควักกระเป๋าเลย จะติดพันตีแล้วสิบแปดอ่าสิบแปดไปรับที่คุณลุง
ค่ะ ขอให้บุญกุศลได้ติดพันตรีไวๆ
อ่าครับ
มอบทุนการศึกษาให้เด็กนะคะ
อ้าวน่ารักนะครับ
และลูกหลานชาวค่าย
เป็นความน่ารัก คณะกรรมการลงคะแนนได้ถูกด้วยนะครับ การตัดสินของกรรมการถือว่าเป็นเอกฉันท์นะครับท่าน เพราะว่าเราได้มีคณะกรรมการหลายท่านนะครับ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงที่แจ้งคะแนนแล้วกรุณาขึ้นมาประกบหลังนะคะ เราให้เวลาอีกกี่นาทีดีคะ
อีก ขออีกสัก
เมื่อกี้ห้านาที เมื่อกี้เมื่อกี้ห้านาที
ห้าทีขออีกสามนาทีแล้วกัน ได้ไหมครับ อีกสามนาทีนะครับ